ใหม่ Yamaha Grand Filano Hybrid Connected ฟีเจอร์อัปเกรดใหม่ ทันสมัย โมเดิร์นไปอีกขั้น ความพรีเมียมใหม่ Connect ให้ชีวิตมีคลาส Yamaha Grand Filano ใหม่
จะออกที่ศูนย์หรือบริการทำสัญญาถึงบ้านก็ได้ ไม่ต้องดาวน์โปรช่วยผ่อนไม่ค้ำรับประกันครบถ้วน 5 ปีหรือ 50,000 กิโลเมตร จัดกับทางร้านหรือไฟแนนซ์ก็ได้ ศูนย์บริการพร้อมช่างทุกสาขา สะดวกสบาย 16 สาขาทั่วเพชรบูรณ์ สอบถามเพิ่มเติม 056-701-777 สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นหน่วยงานหนึ่งที่มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการจัดงานมะขามหวานนครบาลเพชรบูรณ์ปีนี้ที่หลากหลายสร้างสีสันความสนุกสนานและรอยยิ้มเป็นอย่างมากครับ โดยที่ในแต่ละวันนั้นจะมีกิจกรรมที่ไม่ซ้ำเดิมทำให้ผู้ที่มาเที่ยวงานได้ผ่อนคลายและรับความสุขกันทั่วหน้าและหนึ่งในกิจกรรมที่ได้รับความสนใจจากผู้ที่มาเที่ยวงาน เป็นการประกวดร้องเพลงขวัญใจมหาชนคน OTOP เพชรบูรณ์เมื่อวันอังคารที่ 31 มกราคม ที่เวที OTOP สนามหน้าศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์ทั้งนี้เครือข่าย OTOP จังหวัดเพชรบูรณ์ได้ร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเพชรบูรณ์จัดกิจกรรมประกวดร้องเพลงขวัญใจมหาชนคน OTOP เพชรบูรณ์โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมกระบวนการมีส่วนร่วมของกลุ่มองค์กร มุ่งเน้นผู้ประกอบการ OTOP กระบวนการมีส่วนร่วมของกลุ่มองค์กรและเครือข่าย1ตำบล1ผลิตภัณฑ์และเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนทั้ง 11 อำเภอ เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมงานประจำปีของจังหวัด โดยสร้างสรรค์กิจกรรมให้เป็นสีสันกับงาน ได้อย่างลงตัวและเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขจากกิจกรรมดังกล่าว ซึ่งผลการประกวดร้องเพลงขวัญใจมหาชนคน OTOP เพชรบูรณ์จากคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิปรากฏว่าชนะเลิศอันดับที่ 1 ได้แก่นางสาวเทียนกัญญาภัคชัยสุวรรณจากอำเภอศรีเทพ รองอันดับที่ 1 นางสาวณัฐริกาศรีจริยาจากอำเภอลมเก่า รองอันดับที่ 2 ได้แก่นางสาวสุนทรีมีแสงจากอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ นอกจากนั้นยังมีรางวัล Popular Vote อีก 2 รางวัล ได้แก่รางวัลที่ 1 นางสาวสุนทรีมีแสงจากอำเภอเมืองเพชรบูรณ์และรางวัลที่ 2 มีนายวิรัตมะจันลาจากอำเภอบึงสามพันและนางสาวณัฐริกาศรีจริยาจากอำเภอหนองเก่าคว้าตำแหน่งนี้ไปครอง ซึ่งจากการประกวดร้องเพลงดังกล่าวมีเสียงเชียร์และรอยยิ้มเกิดขึ้นกับผู้ที่มาร่วมการประกวดรวมถึงบรรดาแฟนคลับอย่างเนืองแน่น สร้างสีสันสร้างความสนุกสนานและรอยยิ้มให้กับผู้เข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันและผู้เข้าชมงานเป็นอย่างยิ่งครับ